สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้นะฮะเราจะพามาดูกับบอสดังบอสใหญ่บอสตัวเป้งสามตัวของ theicongroup กันนะครับผมซึ่งต้องบอกได้เลยว่าบอสกันนะครับผมคนเดียวฟาดไปเกือบแปดสิบล้านบาทเลยนะครับผมโดยด้านทางเพจเรื่องเล่าเช้านี้นะครับได้นำเสนอข้อมูลนี้มาว่านะครับผมความคืบหน้าการตรวจสอบความเชื่อมโยงเส้นทางการเงินของบริษัท theicongroup นะครับผมกับกลุ่มผู้ต้องหาทั้งหมดสิบแปดรายนะครับโดยเฉพาะที่เป็นศิลปินดาราซึ่งทางเจ้าหน้าที่สำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหรือปปงนะครับผมได้ร่วมกับกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะครับผมตรวจสอบไปก่อนหน้านี้นะนะครับผมซึ่งการตรวจสอบเบื้องต้นนะฮะพบว่านายกันกันตถาวรหรือบอสกันนะครับผมข้อมูลตั้งแต่ปี สองห้าหกสี่ จนถึงณปัจจุบันนี้นะครับผมมีการโอนเงินจากบัญชีบริษัท theicongroup นะครับผมเข้าบัญชีมากถึง สามสิบสาม ครั้งนะครับผมรวมทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับผมเป็นเงินเบ็ดเสร็จอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้าล้านสี่แสนแปดหมื่นสองพันหกร้อยแปดสิบหกจุดแปดสิบ สตางค์นะครับผมแบ่งเป็นนะครับผมอันนี้จะจำแนกรายได้ของแต่ละปีนะครับผมซึ่งต้องบอกเลยว่าอีกนิดเดียวนะครับผมแปดสิบล้านบาทแล้วนะครับผมในปี สองห้าหกสี่ นะครับจำนวนสองครั้งนะครับผมยอดรวมอยู่ที่ห้าล้านเจ็ดแสนบาทนะครับผมปีหกห้านะครับผม สิบห้า ครั้งนะครับผมรวมเป็นเงินอยู่ที่ สี่สิบเอ็ดล้านแปดแสนบาทนะครับผมส่วนปีหกหกนั้นนะครับผมจำนวนทั้งสิ้นนะครับสิบครั้งนะครับผมรวมทั้งหมดเป็นเงินนะครับยี่สิบสามล้านห้าแสนบาทนะครับผมส่วนปี สองห้าหกเจ็ด ปีนี้นะครับผมเป็นจำนวนทั้งหมดหกครั้งนะครับผมรวมเป็นทั้งหมดแปดล้านสามแสนนะครับผมซึ่งตัวนี้นะฮะเป็นรายได้ของบอสกันนะครับผมที่รวมตั้งแต่ปีหกสี่นะครับผมยอดรวมสุทธิทั้งหมดเกือบแปดสิบล้านบาทเลยนะครับนี่คือของแค่บอสกันกันตถาวรคนเดียวนะครับผมตั้งแต่ปีหกสี่ถึงหกเจ็ดนะครับผมต่อมานะครับผมเราจะไปในส่วนของนางสาวพีชยาวัฒนามนตรีนะครับผมหรือบอสมินนะครับผมมีการรับเงินโอนบัญชีจาก theicongroup ตั้งแต่ปี สองห้าหกหก ถึง หกเจ็ด นะครับผมอยู่นี้อยู่ที่สองปีเท่านั้นนะครับผมเป็นจำนวนทั้งหมดทั้งสิ้นเก้าครั้งนะครับผมยอดรวมอยู่ที่ สิบเอ็ดล้านสามแสนเก้าหมื่นแปดร้อยสี่สิบเจ็ดจุดสี่สี่ บาทนะครับผมโดยจะแบ่งเป็นนะครับผมปี สองห้าหกหก นะครับผมทั้งหมดเจ็ดครั้งนะครับยอดรวมอยู่ที่แปดล้านห้าแสนบาทนะครับผมส่วนปี สองห้าหกเจ็ด ปีนี้นะครับผมจำนวนทั้งหมดสองครั้งนะครับยอดรวมอยู่ที่สองล้านแปดแสนบาทนะครับผมส่วนสุดท้ายนะครับผมจะอยู่ที่นายยุรนันท์ภัทรมนตรีหรือบอสแซมของเรานั่นเองพระเอกรุ่นเก่าของเรานั่นเองนะครับผมขวัญใจแม่ฮางแม่ฮังหลายๆคนนะครับผมตั้งแต่ปี สองห้าหกหก นะครับถึง สองห้าหกเจ็ด มีการรับเงินโอนเข้าทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับผมจำนวนสามครั้งนะครับคนนี้บอสแซมนะครับผมรวมเป็นเงินอยู่ที่ สามล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นสี่พันหกร้อยสิบสี่ บาทจุดแปดสิบสตางค์นะครับผมแบ่งเป็นนะครับผมปี สองห้าหก ทั้งหมดสองครั้งนะครับผมเป็นจำนวนเงินหนึ่งล้านแปดแสนบาทนะครับผมส่วนปี สองห้าหกเจ็ด หนึ่งครั้งนะครับอยู่ที่หนึ่งล้านสามแสนบาทนะครับผมสำหรับเงินที่ถูกโอนมาทั้งสามคนนั้นนะครับผมเป็นลักษณะส่วนแบ่งเงินรายได้ของบริษัทนะครับผมซึ่งจะแตกต่างกับกลุ่มศิลปินดาราคนอื่นที่จะได้รับเงินเป็นในส่วนของค่าจ้างพรีเซนเตอร์นะครับผมซึ่งจะมีการทำสัญญาจ้างกันเป็นปีต่อปีนะครับผม ซึ่งต้องบอกไว้เลยนะครับผมในส่วนของบอสกันนั้นฟาดไปถึง แปดสิบ ล้านบาทเลยนะครับผมเกือบ แปดสิบ ล้านบาทกันเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าอยู่ร่วมงานมาตั้งแต่ปี สองห้าหกสี่ จนถึงปี สองห้าหกเจ็ด นะครับผมสำหรับดารารุ่นใหญ่จะอยู่ที่ สาม ล้านนะครับผมส่วนบอสมินอยู่ที่ สิบเอ็ด ล้านนะครับซึ่งต้องบอกว่าโอ้โหนี่คือแค่ สาม บอสนะครับผม สาม บอสดังๆเด่นๆที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันดีในแวดวงการบันเทิงนะครับผมสำหรับข้อมูลนะครับตอนนี้กำลังเป็นมหากาพย์เลยนะครับผมสำหรับ theicon นะครับเรื่องราวลุกลามบานปลายไปถึงทุกวงการทุกแขนงทุกสื่อทุกประเภทเลยนะครับผมสำหรับท่านใดนะครับที่กำลังติดตามอยู่ก็ขอให้ติดตามกันต่อไปนะครับผมแล้วเรามาดูกันว่าจุดจบจะเป็นอย่างไรไล่ไล่ไล่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ